ฮังการีเสิร์ฟมาแล้วสุภาวดีฟาดอีกทีนึงโอ้โห ซีโรราบครับไม่ไหวครับ ครับ สุภาวดีตั้งได้แล้วน้องหยกฟาดตรงนี้สวยงามครับโอ้โห เขายังเก็บได้ครับฮังการีเริ่มมาเหนียวครับแล้วเราตั้งตรงนี้ฟาดคืนเรียบร้อยฮังการีจะลุยต่อ เสิร์ฟยอดมาตรงนี้เรารับได้โอกาสของไทยแล้วขอฟาดไทยขออีกแต้มเดียวจะเป็นแชมป์ครับแล้วมาตรงนี้ยกขึ้นมาแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาดูไฮไลท์เทคบอลทีมชาติไทยครับในการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลก 2024 ครับ นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศ แล้วก็ตีลังกาฟาดไปสวยๆครับ จุฑาทิพย์กันทาธงครับชุดสีแดงนี่ทีมชาติไทยของเรานะครับ ปะทะกับต้นตำรับอย่างฮังการีครับ เพตาพีชี่ครับเบอร์ 2 ของโลกนะครับแล้วก็คริสติน่าเอสขณะที่ฝั่งไทยเราก็มี สุภาวดีวงคำจันทร์แล้วก็จุฑาทิพย์กันทาธงครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ฮังการีเสิร์ฟมาแล้วสุภาวดีฟาดอีกทีนึงโอ้โห ซีโรราบครับไม่ไหวครับ คือต้องบอกเลยว่าหญิงคู่ไทยเราเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวมาสำหรับจุฑาทิพย์ เอาครับ ลูกเสิร์ฟของฮังการีครับ เสิร์ฟ ติดเน็ตครับ เสิร์ฟได้2ครั้งครับกติกาของเทคบอล คล้ายๆกับเทนนิสนะครับครั้งแรกนี้อัดได้เลยครับครั้ง2ต้องชัวร์หน่อยครับไม่งั้นเสียแต้มจะเป็น double fault นะครับ ฮังการีเสิร์ฟเอาตัวรอดได้ครับจุฑาทิพย์ตั้งสุภาวดีโอ้โห ถีบลูกนี้สวยครับแล้วฮังการีฟาดมาติดเน็ตเองครับโอ้โหไหลเลยครับแบบนี้ แต้มไหลเลย โอ้นี่เราทำแต้มแบบรัวๆเลยครับ นี่เพิ่งเซตแรกนะครับเพิ่งเซตแรกแต่ไทยดูเหนือกว่าชัดเจนครับ ฮังการีเสิร์ฟติดเน็ตอีกแล้วโอ้โหไทยเราบีบโคตรดีครับ ฮังการีเสิร์ฟ ไทยรับได้ ตั้ง ตอนนี้ไทยนำอยู่ 6-1 นะครับ นำอยู่ 6-1 เกมได้เปรียบครับเซตแรก น้องหยกจะเสิร์ฟครับ จุฑาทิพย์ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นี่แชมป์โลกหญิงเดี่ยวนะครับจุฑาทิพย์กันทธง โดนเน็ตครับเสิร์ฟใหม่ รอบที่2ต้องเน้นครับจุฑาทิพย์เสิร์ฟฟาดมาสวยงามโอ้ฮังการีเก็บได้ โอ้ เป็น double fault ครับ ฮังการีไล่มาเป็น2-6ครับ เอาครับ จุฑาทิพย์เสิร์ฟลงสวยมากครับฮังการีเก็บได้ตรงนี้พักอกแล้วเขาฟาดเรายังเหนียวนี่ครับความเหนียวแล้วพอดีต้องแก้ดีครับใช้เข่ายกไปฮังการีตั้งลูกหัวทีเด็ดหยอดมาแล้วความสามารถของเราครับยังแก้ได้อยู่เอาครับ แต่ดูเหมือนเขาจะให้แต้มของเราครับโอ้โหเราหนีไป 7-2 เลยครับ โอ้โหผู้ตัดสินเห็นว่าน่าจะฟาวไว้ก่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวขอไปปรึกษาผู้ตัดสินข้างสนามก่อนครับ ฮังการีเนี่ยเป็นชาติต้นตำรับนะครับในการ คิดค้นกีฬาเทคบอลเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับจนวันนี้เนี่ยกีฬาเทคบอลเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แล้วเติบโตเร็วมากครับหลังจากที่ ทีมชาติไทยของเราเริ่มไปร่วมการแข่งขันครั้งแรกครับ มาครับมา โดยเฉพาะการตีลังกาฟาดของไทยนี่เป็นที่ตราตรึงใจครับ ยังไม่ได้ครับ ไทยนำอยู่ 7-3 นะครับตอนนี้ จุฑาทิพย์ฟาดมาสวยฮังการีเก็บได้ครับตั้งมา มงของฮังการีโอกาสของไทยเราจะทำได้หรือเปล่าลูกตบตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไปเป็น 8-3 เลยครับแข็งแกร่งจริงครับ ต้องบอกเลยว่าประเภทชายเนี่ยยังมีลุ้นแบบร้อนๆหนาวๆนะครับแต่ถ้าเป็นประเภทหญิงเนี่ยโอ้โหทั้งเดี่ยวทั้งคู่นี่ไร้เทียมทานครับ นี่ขนาดเจอกับเบอร์ต้นๆของโลกจริงๆแล้วเนี่ยตามอันดับแรงกิ้งนะครับเพตาพีชี่เนี่ยเป็นเบอร์2ของโลกนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าหญิงคู่เรามาแรงครับเล่นรายการไหนนี่ ได้แชมป์แบบรัวๆครับ โอ้ต้องขอดู challenge ต้องละเอียดอ่อนหน่อยครับ ประเภททีมหญิงนี่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแต่ละแต้มถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ มาครับ ขอรอดู challenge ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแต้มนี้เป็นของฮังการีครับ โอ้โห เอาครับ น้องหยกจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟฟาดมาสวยงามฮังการีตั้งได้ตรงนี้มา โอ้โหเขาไล่มาแล้วครับ โอ้ไล่มาดีจริงๆครับ โอ้โห ไทยยุ่งแล้วครับตอนนี้ ฮังการีเริ่มปรับตัวได้ครับ ครับ สวัสดีตั้งได้แล้วน้องหยกฟาดตรงนี้สวยงามครับโอ้โห เขายังเก็บได้ครับฮังการีเริ่มมาเหนียวครับแล้วเราตั้งตรงนี้ฟาดคืนเรียบร้อยโอ้โหสบายสบายครับ คือจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าฝั่งฮังการีเนี่ยตีลังกาไม่ได้เลยนะครับส่วนไทยเนี่ยตีลังกาได้แต่ละทีเนี่ยเป็นแต้มตลอด ฮังการีเสิร์ฟอีกรอบครับ เด้งมาตรงนี้งัดขึ้นมาน้องหยกตีลังกาโอ้โหตีหลุดไปครับ มา ใส่โหดจริงครับใส่โหดจริง ตีได้ตีตีได้ตีครับ ฮังการีเสิร์ฟอีกรอบครับเสิร์ฟมาสุภดีรับได้ให้น้องยกอือหือตีหลุดไปอีกแล้วครับโอ้สองลูกติดๆเลย มา โอ้โหเราเสีย2ลูกติดๆครับ จากจังหวะตีลังกา มาครับ ฮังการีจะลุยต่อ เสิร์ฟยอดมาตรงนี้เรารับได้โอกาสของไทยแล้วขอฟาดอีกทีโอ้โห3ลูกติดครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหแต้มไหลกลับมาฝั่งฮังการีเลยครับ มาครับ สุภาวดี เสิร์ฟมาตรงนี้ติดได้แล้วโอกาสของฮังการีฟาดแล้วน้องหยกแก้ได้คราวนี้ขอแก้คืนตีโอ้โห4ลูกติดครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มาตีลังกาชักไม่ชัวร์ครับ พอไม่ชัวร์เขาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ โอ้โหฮังการีแซงเลยครับ เป็น9-8เลยอยู่ที่เราครับจะรวบรวมสมาธิกลับมาได้หรือเปล่าต้องไม่เสียเยอะฟาดคืนโอ้โหเอาครับ ตีเสมอเป็น9-9ได้สำเร็จครับโอ้โหจะหายใจคว่ำเลยทีเดียวครับ ตีลังกานี่เสียแต้มน่าจะ4แต้มติดนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่กลับมาได้ครับเอาครับ9-9ครับโอ้โห สวัสดีอุสวัสดีฮังการีย้อนเกินมา คืนมาโอกาสของไทยแล้วตีที่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแซงครับ10-9เลยครับโอ้โหโมเมนตัมของเรามาแล้วครับ มันเป็นเกมที่ต้องอาศัยโมเมนตัมจริงๆครับแบบนี้ มาครับมา ลุยกันต่อครับ โอกาสของ สาวไทยเราครับ ได้เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟ ace อีกครับไปกันใหญ่ครับ เป็น set point เลยครับโอ้โหอีกลูกเดียวครับเราจะได้เซตแรกครับแบบนี้สบายสบายครับ โอ้โห 11-9 ครับ สบายครับแบบนี้อีกลูกเดียวครับปิดเซตแรกก่อน ฮังการีเสิร์ฟแล้วโอกาสของสุภาวดีเรียบร้อยครับโอ้โหชนะไป 12-9 ครับเซตแรกครับเดี๋ยวมาลุ้นเซตที่2ถ้าเราชนะจะได้แชมป์โลกประเภทหญิงคู่กันเลยนะครับ โอ้โห มาดูเซตที่2ครับ ช่วงปลายแล้วนะครับไทยดูดีเหมือนเดิมครับ เสิร์ฟของ ฮังการีครับ โดยพีชี่ เสิร์ฟจี้ใส่น้องหยกครับสุภาวดีแก้ กลับมาที่เอสพีชี่โมงคืนมา โอ้โหเป็นแต้มของฮังการีครับช็อตนี้ มา ทำได้ดีครับช็อตนี้ เซต2แล้วนะครับเซตแรกเราชนะไป 12-9 เสิร์ฟของฮังการีครับฟาดมาสวยโอกาสของสุภาวดี เรียบร้อยครับโอ้โห โหดมากครับช็อตนี้ มาครับ ผัดกันคนละแต้มเลยครับ มาจะดูว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ ไทยนำอยู่ 7-5 นะครับ น้องหยกเสิร์ฟมาเอ็ดรับได้แล้วเป็นพีชี่ครับมงหลุดออกไปเองครับกลายเป็น 8-5 เลยครับโอ้โหงานงอกครับแบบนี้ฮังการี เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว งานงอกเฉยเลยครับ มาลุยกันต่อครับ จะเป็นโอกาสของ จุธาทิพย์ครับเสิร์ฟลงมาสวยโอกาสของฮังการีพีชี่โอ้โหลูกนี้ทีเด็ดครับเขาได้แต้มครับนี่แหละครับอันตรายเลยครับ อูฟาดแรงครับ ฟาดแรงครับโอ้โห ฮังการีไล่มาเป็น6ไทยยัง8อยู่นะครับ จะเป็นน้องหยกจุธาทิพย์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลงตรงนี้แล้วเป็นฮังการีรับได้ฟาดตรงนี้มาเรางัดสวยแล้วยังไงครับโอ้โหเขาขอดู challenge เลยครับ เป็นแต้มของเขานะครับไล่มาครับโอ้โหได้ครับ challenge สำเร็จครับ ฮังการี7ไทย8ครับบีบหัวใจครับคล้ายๆเซตแรกเลย น้องหยกเสิร์ฟมาเอสของฮังการีแล้วก็เป็นพีชี่ฟาดตรงนี้โอ้โห เราจะฟ้องว่าไงครับ เป็นแต้มของเราครับช็อตนี้โอ้โห เหมือนจะล้ำนะครับเหมือนจะล้ำ โอ้ จะขอดู challenge หรือเปล่าครับเนี่ยฮะ ต้องขอดู challenge อีกแล้วว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ มาเกม คือประเภทหญิงเนี่ยความละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะเยอะหน่อยครับ โอ้โห เอาครับ เป็นแต้มของเขาอีกครั้งครับ8-8ครับ ฮังการีตั้งมาแล้วเฟิร์บลงครับเราเก็บได้น้องหยกทำได้สวยสุภาวดีขอฟาดคืนลงครับโอ้โห กลายเป็นแต้มของเขาครับ โอ้โห เหมือนแท็กติกเขาจะมาดีครับกวนสมาธิเราได้ครับ เอาครับ โอกาสของ ฮังการีครับเอสจะเสิร์ฟ มาสุภดีรับบอลแรกสวยตั้งมาแล้วขอตีลังกาโมโหแล้วครับโมโหแล้วครับโอ้โหสวยงามครับแต้มนี้ของเราครับ มาโดนกวนสมาธิอยู่เยอะครับแต่กลับมาได้ครับ ฮังการีนี่ขอดู challenge เยอะมากครับ เอส เสิร์ฟติดเน็ตโอ้โห มาครับ จะเป็นลูกเสิร์ฟของฮังการีอยู่นะครับ โดยคริสติน่าเอส อุ้ยเสิร์ฟออกครับ double fault เลยโอ้โหเขาขอเวลานอกเลยครับ double fault ครับเอาครับช่วงท้ายแล้วครับ จะได้หรือไม่ได้ครับสำหรับแชมป์ ประเภทหญิงคู่ในการชิงแชมป์โลกครับคริสติน่าเอสเสิร์ฟสุภาวดีรับได้ครับตรงนี้งัดขึ้นมาแล้วก็เป็นจุฑาทิพย์สวยงามครับแต่ว่าฮังการีเก็บได้ตรงนี้พีชี่ยกขึ้นมาแล้วยังลงอยู่โอกาสของไทยสุภาวดีฟาดเลยโอ้โห สบายครับสบายเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับ เอาครับ มาลุยต่อครับ championship point ครับตอนนี้ 11-9 ครับขออีกดอกเดียวไทยจะทำได้หรือไม่ครับงัดขึ้นมาตรงนี้แล้วตีลังกาโอ้โหหลุดไปครับหลุดไป โอ้โห ยังไล่มาอยู่ครับ ไทยขออีกแต้มเดียวครับ ไทยขออีกแต้มเดียวจะเป็นแชมป์ครับ ฮังการียังไม่ยอมแพ้แล้วจังหวะนี้โซฟาดีเสิร์ฟ อุ้ยเสิร์ฟหลุดออกไปเอง เสิร์ฟหลุดออกไปเองครับ แหมช่างภาพก็มาเล่นกล้องตรงนี้นะ <laughs> มาครับ 11-9 นะขออภัยเมื่อกี้แล้วมาตรงนี้ยกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับเราคว้าแชมป์จนได้ครับ หญิงคู่ของไทยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแชมป์ประวัติศาสตร์ที่เวียดนามนะครับในรายการนี้เนี่ยนะครับเราคว้าถึง4แชมป์จาก5รายการที่ลงแข่งขันนะครับหญิงเดี่ยวหญิงคู่ชายคู่และก็คู่ผสมครับครองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ทั้งที่ฮังการีเนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับและถ้าหากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับและก็ขอบคุณคลิปจากพี่ต้นราชนาวีด้วยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ